เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พวกเราจะได้มานำเสนอ เรื่องเครื่องมือการวัดและประเมินผล นั่นก็คือเรื่องของการสังเกตนั่นเองครับ ทุกคนครับการสังเกตเป็นทักษะที่ทุกคนพึงมี นั่นก็คือการได้เห็น ได้ยิน หรือได้ฟัง เช่น ผู้หญิงคนนี้สวมชุดสีแดงครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยกันแล้วนะครับว่า การสังเกตที่เป็นแบบทั่วไป แตกต่างหรือเหมือนกับการสังเกตในแบบของเครื่องมือการวัดผลและประมวลผลอย่างไร ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะรู้แล้ว ก็เชิญรับชมและรับฟังคลิปนี้ต่อไปได้เลยนะครับ ความหมายของการสังเกต การสังเกตนั้นเป็นหนึ่งในเครื่องมือการวัดผลและประเมินของผลของจิตพิสัยครับ ซึ่งเครื่องมือชนิดนี้นั้นสามารถใช้งานได้ง่าย และมีประสิทธิภาพครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากผู้เรียนมีความสนใจ ชื่นชอบ ผู้เรียนก็จะให้การสนับสนุนครับ หรือถ้าหากผู้เรียนไม่ชอบหรือไม่สนใจ ผู้เรียนก็จะคัดค้านนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้ว ถ้าหากผู้เรียนไม่แสดงพฤติกรรม หรือเสแสร้งออกมา เราก็จะต้องอาศัยระยะเวลาในการสังเกต ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ครั้ง หรือแม้กระทั่งหลาย ๆ สถานการณ์ครับ ประเภทของการสังเกตนั้นแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ครับ ซึ่งได้แก่แบ่งตามลักษณะของผู้สังเกต และแบ่งตามพฤติกรรมของผู้สังเกตครับ แบ่งตามลักษณะของผู้สังเกตนี้ก็แบ่งออกเป็น 2 ข้อย่อย นั่นก็คือการมีส่วนร่วมและไม่มีส่วนร่วมสำหรับการมีส่วนร่วมนั้น หมายถึงการที่ผู้สังเกตได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมได้เข้าไปคลุกคลีกับผู้ที่ถูกสังเกตครับ ส่วนการที่ไม่มีส่วนร่วมนั้นหมายถึง การที่ผู้สังเกตไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรม หรือไม่ได้เข้าไปคลุกคลีกับผู้ที่ถูกสังเกตนั่นเองครับ สำหรับการแบ่งตามลักษณะของพฤติกรรมของผู้สังเกต แบ่งออกเป็น 2 ข้อนะครับ นั่นก็คือมีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างสำหรับไม่มีโครงสร้างนั้นก็คือการใช้คำถามปลายเปิด และถ้าเป็นแบ่งตามมีโครงสร้างนั่นก็คือต้องมีแบบรายงานและมีการประเมินค่าครับ องค์ประกอบของการสังเกตนั้นแบ่งออกเป็น 3 อย่างหลักๆ ซึ่งได้แก่ 1. สิ่งที่สังเกต นั่นเหมารวมไปถึงพฤติกรรมต่างๆ ที่ผู้ถูกสังเกตนั้นได้แสดงออกมา ไม่ว่าจะเป็นความสนใจ ความชื่นชอบ หรือแม้กระทั่งการคัดค้าน หรือการให้ความร่วมมือนั่นเองครับ 2. ผู้ถูกสังเกต ผู้ถูกสังเกตนั้นโดยส่วนใหญ่หรือโดยปกติแล้วเนี่ยจะถูกสังเกตโดยไม่ให้รู้ตัว เพื่อที่ให้เขาได้แสดงพฤติกรรมออกมาแบบธรรมชาตินั่นเองครับ 3. ผู้สังเกต ผู้สังเกตนั้นจำเป็นจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสังเกตอย่างแท้จริง และมีความรู้รอบด้าน เพื่อที่จะเข้าใจในความเป็นมนุษย์อย่างยิ่งครับ
ต่อมานะคะ จะเป็นหลักการและวิธีการสังเกตค่ะ 1. ต้องมีจุดมุ่งหมายในการสังเกตอย่างแน่นอน โดยต้องกำหนดพฤติกรรมที่ต้องการสังเกตอย่างชัดเจน 2. ในขณะที่สังเกตต้องไม่ให้ผู้ที่ถูกสังเกตรู้ตัว เพื่อที่จะได้ข้อมูลพฤติกรรมอย่างแท้จริงค่ะ 3. บันทึกผลการสังเกตพฤติกรรมทันที เพื่อที่ป้องกันการหลงลืมและสับสน 4. บันทึกเฉพาะข้อมูลที่เห็นได้เท่านั้น และ 5. ก่อนที่จะสรุปผลนะคะ ต้องสังเกตหลาย ๆ ครั้งอย่างต่อเนื่องในสถานการณ์และโอกาสต่าง ๆ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นข้อดีของการสังเกตค่ะ 1. ได้ข้อมูลและรายละเอียดต่าง ๆ โดยตรงอย่างลึกซึ้ง 2. สามารถเก็บข้อมูลกับผู้ที่พูดไม่ได้ เขียนไม่ได้ ไม่มีเวลา และไม่ให้ความร่วมมือค่ะ 3. สามารถใช้เครื่องมืออื่นร่วมได้ รวมถึงการเก็บความลับ ความละอาย และ 4. จะเริ่มหรือหยุดสังเกตเวลาใดก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นข้อจำกัดในการสังเกตค่ะ การสังเกตบางอย่างนะคะ อาจใช้เวลามาก และไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ หากเราไม่ลดอคติลง อาจทำให้ผู้สังเกตเกิดความลำเอียงได้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างแบบตรวจสอบรายการในการสังเกตค่ะ โดยผู้สังเกตนะคะ ก็จะกำหนดพฤติกรรมต่างๆ และในขณะที่ไปสังเกตก็จะทำเครื่องหมายแสดงความถี่ดังตารางค่ะ ส่วนการสังเกตแบบใช้การประเมินค่านะคะ ผู้สังเกตก็จะกำหนดพฤติกรรมต่างๆ พร้อมกับความถี่ดังตัวอย่างค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความรู้เรื่องการสังเกตที่พวกเรานำเสนอไป ในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาวิชาชีพครู ทักษะการสังเกตได้ใช้อย่างแน่นอน ฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ